กฟผ.มอบงบประมาณสนับสนุนสมาคมพัฒนาแม่เมาะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยนายนิกูลศิลาสุวรรณ ผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าสอง เป็นประธานในพิธีมอบเงินบริจาคจำนวน สามสิบ ล้านบาท แก่สมาคมพัฒนาแม่เมาะ โดยมีนางสาวพนิดาทักษิณาภิมุข นายกสมาคมพัฒนาแม่เมาะ พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมเป็นผู้รับมอบ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนแผนงาน พัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของราษฎรในอำเภอแม่เมาะ ในด้านการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่ การส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ศาสนา ภูมิปัญญา ผู้สูงอายุ รวมถึงการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ ณ หอประชุมโรงเรียนแม่เมาะวิทยา เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของอำเภอของราษฎรตำบลแม่เมาะเนี่ยให้ดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลัก ซึ่งเราจะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ ในการดำเนินการเนี่ยเราก็จะให้ทาง ชุมชนชาวแม่เมาะเองเนี่ยมีการดำเนินงานบริหารงบประมาณในส่วนนี้นะครับ เพื่อให้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์มากที่สุดนะครับ แล้วเราก็อยากเห็นว่า ชุมชนชาวแม่เมาะเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มี ความสุข มีการพัฒนาในด้านคุณชีวิตคุณภาพชีวิตนะครับที่ดีขึ้นในด้านทุกๆด้านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเด็กนะครับ เราจะมี โปรแกรมต่างๆมากมายนะครับ ทั้งในเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะอนาคตเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย มีความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งนะในการพัฒนาประเทศ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งสมาคมพัฒนาแม่เมาะกับการไฟฟ้าผลิตก็เห็นร่วมกัน เพราะการความเจริญของเทคโนโลยีเนี่ยไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ในส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด แล้วก็ก้าวตามไม่ทัน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก้อนแรก ห้าสิบ ล้านจนถึง ห้า ปี ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ใช้งบประมาณกว่าร้อยล้านบาท การก็เป็นเรื่องของการอุดหนุนงบ
สมาคมพัฒนาแม่เมาะเป็นองค์กรที่ดำเนินงาน
ประมาณไปยังหน่วยงานต่างๆเราไม่ใช่หน่วยดำเนินการ
โดยคณะกรรมการจากประชาชนในพื้นที่ มีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรในอำเภอแม่เมาะ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมพัฒนาแม่เมาะ ซึ่งที่ผ่านมากฟผ.ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนสมาคมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมเป็นเงินจำนวนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
ก็ทำหน้าที่ในการบริหารงานในเรื่องของการ พัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตราษฎรในพื้นที่อะค่ะ แต่ว่าจะไปในมิติไหนก็จะเป็นแผนพัฒนาในแต่ละปีไป จะมีจุดเน้นอยู่สี่ สี่ด้านก็คือเรื่องของทุนกฟผ.ห่วงใยพ่อแม่ห่วงใจสร้างคนดีสู่สังคม เรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการจัดบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน เราเรื่องของการส่งเสริมให้พัฒนาเด็กไม่ว่าให้สามารถ ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างมั่นใจ และสุดท้ายคือเรื่องของภูมิปัญญาจอยซอที่จะต้องทำให้คนแม่เมาะรักและหวงแหนภูมิปัญญาตรงนี้ให้ให้ได้ในอนาคตนะคะ
กีฬาคริกเก็ตของแม่เมาะนี่ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมคริกเก็ตแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมพัฒนาแม่เมาะให้งบสนับสนุน สองแสนในการฝึกโค้ชและก็นักกีฬา โดยเราใช้ลักษณะของพลาสติกไปให้เด็กในการฝึกเล่นของเด็ก แอล ดี จากนั้นเราพัฒนามาเป็นกีฬาที่ใช้สำหรับเด็กปกติ ซึ่งทาง แม่เมาะของเราได้เตรียมทีม เพื่อที่จะไปแข่ง ยู สิบห้า ในอนาคตอันใกล้ในปีนี้แหละครับ โดยมีโค้ชซึ่งมาจากสมาคมคริกเก็ตแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนในการฝึก เยาวชนในโรงเรียน ในระดับชั้นมัธยม โดยมีโรงเรียนบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ แล้วก็โรงเรียนศพเมาะวิทยาซึ่งผอ.วินัยก็ได้เตรียมทีมร่วมกับโรงเรียนบ้านใหม่รัตนโกสินทร์
จริงๆแล้วโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนส่งเสริมอาชีพ ให้นักเรียนมีอาชีพหนึ่งคนหนึ่งอาชีพนะคะหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ แล้วก็ขยายไปสู่เพื่อนๆตรงโน้นก็จะเป็นโครงงานต้นอ่านต้นอ่อนทานตะวันนะคะ แล้วก็เราก็มาทำเป็นเมนูที่หลากหลาย งบประมาณนี้เด็กจะได้จากการรวมกลุ่มลงลงทุนกันคนละสามร้อยบาทก่อนเป็นเบื้องต้น เสร็จแล้วพอ ขยายกิจการ เราก็ ขอสนับสนุนงบประมาณจาก
ทำไมดิฉันถึงมั่นใจขนาดนั้นนะคะ
สมาคมพัฒนาแม่เมาะซึ่งเราได้ รางวัลเหรียญทองมาแล้ว
โดยเฉพาะปีนี้นะคะ
สามปีซ้อนในโครงงานแปรรูปอาหาร แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ไปได้เหรียญทองโครงงานอาชีพใหม่
ดิฉันค่อนข้างมั่นใจมากนะคะ
ในระดับภาคค่ะ
เพราะว่าในในส่วน
สำหรับโครงการที่สมาคมพัฒนาแม่เมาะได้ให้การสนับสนุนจะเป็นโครงการที่ไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการที่มีอยู่แล้วของภาครัฐ เว้นแต่เป็นการสนับสนุนโครงการที่มีอยู่แล้วให้มีความเหมาะสมและเป็นไปตามความต้องการของราษฎรในพื้นที่ ซึ่งได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกับกฟผ.แม่เมาะและทุกภาคส่วนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในอำเภอแม่เมาะอย่างยั่งยืน